สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ Pick A Card หัวข้อวันนี้ก็คือ Destiny นะคะกำลัง กำหนดใครนะคะ มาให้เป็นคู่ของคุณนะคะ กันแน่นะคะ จะใช่เขาใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ท่านั่งเนาะ ตัวเลือกที่สองเป็นนอนนะคะ ตัวเลือกที่สามจะเป็นยิ้มนะคะ ถ้าชอบตัวเลือกไหนก็เลือกตัวนั้นได้เลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ ท่านั่ง เดี๋ยวมาดูกันว่า Destiny ของคุณเนี่ยจะเป็นเขาคนนั้นหรือเปล่า ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คิงถือดาบ โอ้ คนที่คุณคิดถึงอยู่หรืออยู่ในใจเนี่ย มีโอกาสใช่นะเนี่ย เพราะว่าไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยอยู่กับตัวเองให้ได้ด้วย เพราะว่าคุณต้องมีความเชื่อเนี่ย ความเชื่อความศรัทธาความคิดบวกนะคะ มันจะช่วยส่งผลให้เกิดขึ้นนะคะ ก็ยังเป็นเขาคนที่อยู่ในความคิดคุณในใจคุณอยู่นะ ถ้าใครที่แบบนึกถึงใครอยู่แล้วมาเลือกกองเนี้ย เลือกคลิปนี้นะคะ กองนี้ด้วยเนี่ยก็คือชัดเจนเลยว่าเขาก็คือ Destiny ของคุณที่คุณอาจจะต้องรอคอยนานเป็นพิเศษด้วยนะคะ ก็ยังมีเรื่องของการรอคอยนะคะ ก็ยังเป็นคนเดิมไม่ได้เป็นคนใหม่อะไรนะคะ ยังเป็นคนเดิมเขาคนนี้ที่อยู่ในใจของคุณนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าพลังงาน energy ไพ่ของคุณเนี่ยกองที่หนึ่งก็ออกมาดีแล้วนะ แต่คุณก็ต้องระวังความคิดลบของคุณ ความกังวลของคุณนะคะ เพราะว่าไพ่ก็ขึ้นหนึ่งดาบเนี่ยเหมือนกับ อะไรก็เป็นไปได้นะคะ คุณต้องคิดว่าตัวเองเนี่ยคู่ควรกับสิ่งนั้น ตัวเองเหมาะสมกับสิ่งนั้น เราอย่าเอาตัวเราอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือเปรียบเทียบกับใครนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของโอกาสเนี่ย อย่าไปสนใจว่า เอ๊ะ จะมีโอกาสให้เราจริงๆหรอ เราจะได้จริงๆหรอ มันจะเกิดขึ้นหรอ ก็คือไอ้การเดาต่างๆตรงเนี้ยทำให้เราสับสนเนี่ย มันไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลย นอกจากจะทำให้เราคิดลบและกังวลนะคะ แต่ยังไงก็ตามไพ่ขึ้นถึง6ถ้วยอะทำให้แอนเห็นเรื่องของอดีตเหมือนกับชาติที่แล้วเนี่ยคุณก็เคยเป็นคู่กันมา แล้วทำไมชาตินี้คุณจะมาเจอกันแล้วลงเอยกันเป็นคนรักกันไม่ได้นะคะ ถามว่ามันเป็นอะไรที่ Destiny กำหนดมาไหมของคุณค่อนข้างที่จะเป็นในเรื่องของ Destiny ระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ สูงอยู่นะ สูงอยู่ แต่ว่าคุณอาจจะต้องก่อนที่คุณจะได้เจอกับเขาเนี่ยแอนคิดว่าคุณจะต้องเรียนรู้กับการอยู่กับตัวเองให้ได้มีความสุขนะคะ เพราะไพ่9เหรียญนี่คือก็สุดยอดเหมือนกัน แล้วก็10เหรียญก็คือครอบครัวนะคะ ก็คือกว่าที่คุณจะได้มาเจอกับเขามาลงเอยกับเขาหรือมาพัฒนาความสัมพันธ์กับเขาสร้างครอบครัวกับเขาเนี่ยมันจะนานมันจะช้าอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องเอาเวลาที่จะต้องรอเขาเนี่ยมาดูแลตัวเองมาจัดการหน้าที่ของคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างเช่นการงานคุณแฮปปี้และคุณมีความสุขกับการใช้ชีวิตละ นะคะ คุณ enjoy กับ ชีวิตของคุณในแต่ละวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากที่คุณอยู่กับตรงนี้ได้เนี่ยเขาคนนี้ถึงจะเริ่ม เหมือนดวงชะตาเริ่มจะเปิดทางให้เขาคนนี้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลดีกว่า Proposal นะคะ ไพ่คู่หมั้น unexpected connection ของคุณเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นแบบช่วงและตอนที่คุณคิดไม่ถึงนะคะ มันอาจจะแบบเกิดขึ้น บางทีคุณรู้สึกจังหวะบางช่วงที่เราอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้สนใจไม่ได้แคร์อะไร เขาก็อาจจะโผล่เข้ามาแบบไม่ทันแบบตั้งตัวอะไรเงี้ย เข้ามาพร้อมกับ commitment ที่ชัดเจนนะ เข้ามาอาจจะขอคุณเป็นแฟนเลยอะไรเงี้ย เพราะแอนเห็นว่าคนคนนี้ถ้าเข้ามาในชีวิตคุณหรือคุณจะต้องเจอเนี่ย เขาจะบอกรักคุณเลย หรือบอกชอบคุณเลย หรือขอคุณเป็นแฟนเลย หรือบางคนอาจจะโชคดีคือเขาจะขอคุณแต่งงานเลยนะคะ มันจะเป็นอะไรที่ไปไวมากนะคะ พัฒนาไวมาก คือเขาเหมือนจะไม่รอแล้ว เมื่อไหร่ที่เขาได้เจอคุณในความเป็นจริงนะคะ มาเจอแบบ face to face เนี่ย เขาจะต้องการคุณให้คุณอยู่กับเขาเลย เขาไม่อยากจะแบบแยกจากคุณไปไหนแล้ว เขาต้องการให้คุณแบบมาอยู่ด้วยกันกับเขาเลย เพราะเขาจะรู้ทันทีว่าคุณก็คือ Destiny ของเขานะคะ คุณและเขา คุณน่ะ จริงๆคุณและเขามีอะไรคล้ายๆกันนะ แต่คิดว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นคนที่แบบมีความที่จะต้องอยู่กับตัวเอง โสดมานานนะคะ หรืออาจจะไม่เคยมีแฟนก็ได้ มันเป็นหนึ่งใน Destiny ของคุณเหมือนกัน เพราะว่าคุณจะต้องรอคนที่ใช่เท่านั้นนะ อันนี้ก็คือใครที่โสดมานานเนี่ย ใช่ คุณจะต้องรอคนคนนี้คนเดียวนะคะ แต่แอนคิดว่าเขาเนี่ยถึงเขาจะเคยมีคู่หรือจะอะไรก็ตามนะ แต่ใจเขาลึกๆก็เหมือนกับคนไม่มีคู่นะ มันเหมือนกับเขายังไม่เคยเจอความสุข เขาเจอคู่คามี เขาเจอแต่คนที่ไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เจอคุณเขาจะรู้เลยว่าอะไรที่มันใช่ไม่ใช่นะคะ นะ คุณได้ไพ่ believe นะคะ สถานการณ์เนี้ยเพราะคุณได้ไพ่ความคิดเยอะ ไพ่ดาบเยอะ คุณต้องเชื่อ ถ้าความคิดคุณยังเชื่อไม่ได้เนี่ย มันก็ยังทำให้คุณ มันพอคุณเชื่อไม่ได้ คุณก็จะไม่เป็นตัวของตัวเอง พอคุณไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ย ทุกอย่างมันจะล่าช้า ซึ่งแอนเห็นว่าคนคนนี้จะเป็นฝ่ายเข้ามานะคะ เข้ามาตอนที่คุณไม่ได้สนใจจริงๆ เพราะถ้าดูจากรูปตัวเลือกนะ ผู้หญิงกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ อยู่ๆก็มีผู้ชายเข้ามาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ ถือดอกไม้มาให้ในมุมมองแอนก็คือเห็นเป็นแบบนั้นนะ เพราะมีความรู้สึกว่าคุณไม่ได้มาด้วยกันแน่นอน <laughs> มันน่าจะแบบมาจากคนละทิศคนละทางเลยนะคะ อยู่ๆคุณทำหน้าที่ของคุณอยู่ คุณทำอะไรของคุณอยู่นะคะ ทำรูทีนของคุณ จัดการอะไรของคุณอยู่เนี่ย แล้วอยู่ก็มีคนเข้ามา อาจจะมาบอกชอบคุณ อาจจะมาบอกรักคุณ อาจจะแบบมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ มาแบบเซอร์ไพรส์คุณอย่างที่อันเนี่ยมันเขียนว่า unexpected ไง มาแบบไม่ทันตั้งตัว แล้วอาจจะเป็นช่วงที่คุณอยู่กับตัวเองก็ได้ คุณอาจจะไปไหนมาไหนทำอะไรคนเดียวก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่กับเพื่อนกับกลุ่มหรือไปสถานที่ที่มันจะต้องได้เจอคู่รัก มันเป็นแบบหนึ่งในกิจกรรมรูทีนของคุณก็ได้นะคะ แล้วก็ความเชื่อสำคัญนะ ยิ่งคุณเชื่อมากเท่าไหร่นะคะ มันก็เนี่ยเห็นไหม ความเชื่อจะดึงคุณเข้ามาหรือจะผลักคุณออกไปนะคะ จะดึงเขาเข้ามาหรือจะผลักเขาออกไป มันก็มีส่วนสำคัญหน่อยสำคัญด้วยเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ เชื่อมองด้านดีนะคะ คิดบวกนะคะ แต่ไม่ไปคาดหวัง นั่นคือสิ่งที่เชื่อแบบถูกวิธี ไพ่ใบสุดท้ายขึ้น summer คุณอาจจะได้เจอเขาในช่วง summer ฤดูร้อนนะคะ ก็ได้บางทีก็อาจจะเป็น summer ไทย บางทีก็อาจจะเป็น summer นอกนะ แต่ก็อยู่ประมาณกลางปีนะคะ ตีไว้กลางปีง่ายๆเลยนะคะ จะได้ไม่ซีเรียส ช่วง summer คุณอาจจะได้มาเจอกับเขาแล้วก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็พยายามมองในแง่ดี คิดบวกเชื่อทำหน้าที่ของเราไปนะคะ อาจจะทำอะไรไม่ได้มาก ยังไงก็ตามคนคนนี้เป็น Destiny ของคุณ เพราะฉะนั้นโชคชะตาจะต้องให้คุณเจอ แต่ก่อนที่คุณจะเจอมันก็ต้องมีบททดสอบบ้าง บทเรียนบ้างที่คุณจะต้อง เรียนรู้และก้าวผ่านนะคะ เหมือนคุณต้องทำแบบฝึกหัดของคุณให้ผ่านด้วยเหมือนกันถึงจะได้ของรางวัลนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ออกมาดีอยู่นะ แต่ก็เหนื่อยอยู่ เหนื่อยนิด เหนื่อยหน่อย <laughs> เรียกว่าเหนื่อยหน่อยละกันนะ จะได้ไม่รู้สึกแย่นะคะ ก็ต้องเหมือนคุณต้อง make effort ด้วยเหมือนกัน แบบคุณต้องทำหน้าที่ของคุณด้วย มันถึงจะดึงนะคะ คุณต้องทำหน้าที่ของคุณ คุณต้องเชื่อว่า คุณมีคู่นะคะ คุณมีรักแท้รออยู่ แล้วเดี๋ยวถึงเวลามันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็ถือว่าดีค่ะ แต่คนที่อยู่ในความที่คุณในใจคุณก็ใช่ Destiny ของคุณด้วยนะคะ เป็นคนที่ จะเข้ามาเป็น เขาเรียกอะไร รักแท้ของคุณได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะโชว์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องนะคะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครมาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจจะได้ช่วยแก้ไขหาทางออกให้กับคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่2เลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่2นะคะ จะเป็นเหมือนท่านอนนะคะ นอนจ้องหน้ากันนะคะ ก็มาดูกันนะคะว่า Destiny ของคุณเนี่ยกำหนดมาให้คุณและเขาเนี่ยได้เป็นคู่กันหรือเปล่า ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ โอ้ คุณได้ไพ่แต่งงานเลย เป็นแน่นอนนะ 11 11 อาจจะดีลกับ Twin Flame ด้วยหรือเปล่า มันเป็นมากกว่า คือเหมือนกับคุณจะได้คนที่มีฐานะคนรวยนะคะ คนที่มีชื่อเสียงหรืออะไรประมาณนี้เป็นคู่เลยนะ มันแล้วแบบว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบว่าบังเอิญหรือเป็นอะไรที่แบบว่า เหมือนมันอาจจะดูเหมือนเหนือความเป็นจริงเหนือธรรมชาตินะคะ คุณเจออะไรที่มันแบบค่อนข้างหนักอยู่นะคะ แบบเอ้ยมันจะใช่เหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ มันใช่ ความคิดฉันเองหรือเปล่านะคะ สี่ดาบ ก็แบบว่ามันเป็นสิ่งที่จริงที่ใช่นะ ถามว่าเป็น Destiny ด้วยกันไหม เนี่ยไพ่ออกมาเหมือนกับเป็น Destiny เลยค่ะ เพราะไพ่บอกว่ายังไงคุณก็ต้องมาเจอกับเขา มาแต่งงานกับเขา มาใช้ชีวิตคู่กับเขาแน่นอนค่ะ แล้วก็ไพ่ขึ้น1ถ้วยนะ 6ไม้เท้านะคะ ทำไมกองนี้ได้ไพ่เยอะ นะคะ 7 7 7ไม้เท้าและ2ถ้วยนะคะ 6 7 ตามมาเลยมันเรียงกันมานะคะ คุณอาจจะดีลกับคนสาธารณะ คนมีชื่อเสียง คนทางไกล คนต่างชาตินะคะ มีความแตกต่างมาก คนละศาสนานะคะ พื้นกาว background ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกันนะคะ ภาษาคนละภาษา เรามีภาษาไทย เขาอาจจะมีภาษาของเขานะคะ ซึ่งเราต้องใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสารด้วยนะคะ อุปสรรคมาล้อมรอบเลย ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสาร เวลาอาจจะตรงกัน ต่างกันมากอะไรเงี้ย ตรงข้ามกันเลยนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน ใช้ชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเราจะเข้ากันได้ดี ถ้าดูผู้หญิงสองคนนี้คนหนึ่งหัวทองขาวทองนะคะ ทองผิวขาว คนหนึ่งเหมือนก็จะผิวคล้ำนะคะ ผมน้ำตาล คือมันเหมือนกับมาจากคนละทิศคนละทาง แต่สุดท้ายก็คือแบบ มันพร้อมที่จะมุ่งหน้าไปทิศทางเดียวกัน แล้วคุณได้ไพ่ union ไพ่ twin flame ไพ่คนสาธารณะ ไพ่ความแตกต่าง คนในสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ อะไรก็ตามที่มันดูเหมือนกับเหนือความเป็นจริงมันจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะดีลกับ twin flame โดยตรงเลยกองนี้นะคะ กองที่2 และเขาถามว่าเขาเป็น Destiny ของคุณหรือเปล่านะคะ เป็น Destiny นะคะ สุดท้ายคุณจะได้มาเจอกันนะคะ เหมือนมาเจอกัน อันนี้มันเป็นเหมือนผีเสื้อหรือหัวใจก็ไม่รู้นะ แต่เหมือนกับนะคะ มันก็คือความรักที่เมื่อถึงเวลาคุณทั้งคู่จะต้องมาเจอกันไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าดูในภาพนี้ก็คืออันนี้หัวทอง อันนี้ก็หัว เข้มอีกแล้วนะ <laughs> เพิ่งเห็นนะคะ มันอาจจะมีความแตกต่าง คุณอาจจะได้คนต่างชาติหัว บอลทอง ตาฟ้า ตาเขียวก็ได้นะ ที่คุณไม่คิดว่า โอ้ ฉันจะได้แบบคู่อย่างนี้เลยอะไรเงี้ย ก็ได้ หรือบางคนอาจจะได้คนที่แบบว่ามีฐานะสูงส่งนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่รวยมากๆก็ได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ กองที่2 มาดูซิว่ามีอะไรต่อ Life Partner เขาก็คือคู่ชีวิตของคุณนั่นเอง มันหลีกหนีกันไม่พ้นอะ มันเป็นคู่ที่แบบจะลงล็อกลงรอยเข้ากันที่มากที่สุดนะคะ คุณได้ Twin Flame Union นะคะ เอามา confirm ให้นะคะ ทั้ง4ไม้เท้า 11 11 อันนี้2ถ้วยนะคะ แล้วก็ Twin Flame confirm 3ครั้งเลยว่าเขาคือ twin ของคุณนะคะ คุณอาจจะต้องมีภารกิจกับเขา คุณอาจจะต้องมาเจอปัญหาอุปสรรคเยอะมากกว่าที่ได้มา union กัน กว่าที่ได้มาเจอกัน กว่าที่จะได้ลงเอยกันไม่ง่ายนะคะ แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ มันก็จะเกิดขึ้นนะ แต่ว่าคุณก็ต้องก้าวผ่านอุปสรรคปัญหา ไปด้วยกันเหมือนกัน เยอะพอสมควรนะคะ เหมือน Fairy Tale เลยอะ เหมือน Fairy Tale เรื่องหนึ่งที่ไม่ได้แบบ เดินเนื้อเรื่องง่ายๆ แต่สุดท้ายก็จบสวยแน่นอน <laughs> Family นะคะ ครอบครัว yes จบข่าวนะคะ ชัดเจน ประมาณว่าเลิกสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงจะแบบว่าเลิกถามได้แล้วนะคะ แบบ เลิกถามได้แล้ว คุณอาจจะต้องมามีลูกกับเขาด้วยนะคะ มันไม่ใช่แค่แบบมาเจอกันลงเอยกันเป็นความรักมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงนะคะ คุณอาจจะต้องมามีลูกกับเขา หรืออาจจะต้องมาถ้าเขาคนนี้อาจจะถ้าเกิดคุณอายุเยอะกันแล้วเนาะ เขาอาจจะเคยผ่านการแต่งงานผ่านการมีลูกนี่ใช่ไหม หรือผ่านการมีครอบครัวมาก่อน คุณก็จะต้องแบบว่ามาอยู่ในครอบครัวเขา คุณต้องมาอยู่กับเขาอะ แล้วคุณจะรู้สึกแบบ มันไม่ใช่อะไรที่แบบมันมีความแตกต่างอะ แต่คุณจะไม่รู้สึกว่าฝืนหรือบังคับใจนะ คุณจะรู้สึกว่ามันโฟลว์ มันอินอะ แล้วคุณรู้สึกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ คุณจะเข้ากับคนในบ้านเขาได้ คุณจะเข้ากับครอบครัวเขาได้ คุณจะเข้ากับ ถ้าเขามีลูกเงี้ย ถ้าคุณอายุแบบ 30-40 แล้วเนาะ ก็คุณจะเข้ากับลูกเขาได้ ลูกเขาอาจจะชอบคุณด้วยซ้ำนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ คำตอบของคุณก็คือใช่ คุณเป็น Destiny แล้วก็เป็นมากกว่า Destiny ด้วยนะคะ เป็นแบบสุดของที่สุดเลยนะคะ ชัดเจน Travel นะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ทางไกลเดินทางนะคะ แล้วแอนทำให้แอนเห็นว่า ถ้าคุณได้อยู่กับเขานะคะ ได้มาเจอกันแล้วเนี่ย คุณจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนด้วยกัน ดูสิขนาดนอนยังนอนด้วยกันเลย คือคุณจะไม่แยกจากกัน มันเหมือนกับตัวคุณจะแบบ ติดกันมาก ไปไหนก็ไปด้วยกันนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบรักครอบครัวให้ความสำคัญกับครอบครัวมากๆ กับเพื่อนมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเข้ามาในชีวิตเขา เขาก็จะแบบพาคุณไปนู่นไปนี่ไปทุกที่ที่เขาไปนะคะ เขาจะไม่ปิดบังอะไรคุณเลย เขาจะให้คุณเห็นคุณรู้ทุกอย่างทุกการกระทำของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเขาจะ ซื่อสัตย์ไหม เขาจะจริงใจไหมนะคะ แต่เห็นว่ามันก็มีเรื่องของระยะทางไกลเป็นหลักเหมือนกันนะ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรค เมื่อไหร่ที่คุณได้เจอกันอุปสรรคจะหมดไปนะคะ แต่ก่อนจะได้เจอเนี่ยอุปสรรคจัดเต็มเลย <laughs> ก็ต้องก้าวผ่านทีละสเต็ปนะคะ ค่อยๆเดินเนาะ ก็ถือว่าออกมาดีมากเลยนะคะ เป็นอะไรที่ น้อยคนจะเจอเนาะ ถ้าพูดถึงเรื่อง Twin Flame ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ก็ให้มองด้านดีไว้ละกัน เราอาจจะเป็นผู้โชคดีระยะยาว <laughs> ในเรื่องของความรัก แต่ปัญหาก็จะเยอะกว่าคู่อื่นๆนะคะ คนที่เจอ soulmate ก็จะไม่เจอปัญหาเยอะขนาดนี้อะไรประมาณนี้นะ ก็เป็นการอ่าน general โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรงจะแม่นยำกว่านะคะ ทำได้ทุกเรื่องเลย บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกันที่นี่ได้ เพราะว่าเข้าใจนะคะ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปต่อกองที่3กันเลยค่ะ กองที่3นะคะ ใครที่เลือกภาพยิ้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณนะคะ และเขาจะใช่ Destiny ของกันไหม ก็ฝากกดไลค์ Subscribe แชร์ กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้คลิปนี้ด้วยนะคะ คุณได้10ดาบนะคะ โอ้ 3ดาบ The Hermit เหมือนยังไม่ใช่นะ แต่ว่าเหมือนเขายังไม่ใช่ Destiny ของคุณนะคะ แต่ว่าเขาจะต้องเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยเดินไปในเส้นทางที่ใช่ที่ถูกต้องแล้วคุณถึงจะเจอกับคนที่เป็น Destiny ของคุณจริงๆนะคะ 9ดาบนะคะ ใครที่แบบคุยกับคนนี้แล้วคุณรู้เลยว่ามันมีแต่ปัญหา มีแต่อุปสรรค มีแต่ความเครียดเนี่ยมันไม่ใช่ละ นะคะ อันดับแรกนี่คือชัดเจนเลยนะคะ เหมือนกับสัญญาณต่างๆมาพยายามบอกคุณ แต่คุณก็ยังแบบ ไม่ยอมเข้าใจนะคะ มันเหมือนกับ คุณต้องยิ้มสู้นะ คุณได้ภาพยิ้มเนาะ เหมือนคุณต้องยิ้มสู้แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะคะ เพราะคนคนนี้เหมือนยังไม่ใช่คนที่คุณจะได้ เป็น Destiny หรือเป็นคู่แท้หรือรักแท้ของคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่เขาเข้ามาเพื่อที่จะต้องสอนบางอย่างกับคุณหรือเปล่านะคะ ทำให้คุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ ทำให้คุณแบบ เรียนรู้กับการรักตัวเองมากขึ้นเนี่ย ต้องอดทน ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ ต้องรักตัวเอง ต้องแบบ เป็นตัวของเรานะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอความผิดหวังผิดพลาดมากน้อยแค่ไหน คุณก็จะต้องแบบไปต่อให้ได้ คุณจะต้องอดทนเข้มแข็งไปต่อให้ได้ มันเหมือนลักษณะนักรบเลย ต้องสู้ ต้องฮึด ต้องสู้ ต้องไปต่อนะคะ คุณจะมาแบบนั่งเสียใจกับคนคนเดียวไม่ได้อะเหมือนกับโชคชะตาเนี่ย Destiny กำลัง เสริมความเข้มแข็งให้กับคุณน่ะ จะสร้างคุณให้คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอดทน แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่รู้ทำไมนะ มันคือลักษณะนี้นะคะ แต่ดูแล้วก็คือพลังงานไพ่ energy ลบทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ไพ่สุดท้ายคุณได้ The Strength ก็ดีหน่อย ดีตรงที่ว่า คุณจะก้าวผ่าน คุณจะออกมาจากคนคนนี้ได้ คุณจะก้าวผ่าน ปัญหานี้ได้ ออกมาจากความรู้สึกนี้ได้นะคะ แต่ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะคะ แล้วเหมือนไพ่จะบอกว่าคุณเข้มแข็งมากพอ คุณแข็งแกร่งมากพอที่จะผ่านตรงนี้ได้นะ แต่คุณต้องกล้าเชื่อตัวเองด้วย ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าดูในภาพนี้เหมือน The Strength สิงโตหน้าแบบหน้าห้อยเลย คือแบบว่า <laughs> หน้าแบบว่าเซ็งเลยอะแบบอะไรเนี่ยไม่ใช่หรอนะคะ เขายังไม่ใช่พรหมลิขิตของคุณนะคะ ให้คุณหมั่นทำความดีทำบุญนะคะ รักตัวเองต่อไป แล้วคนที่เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเราปล่อยไม่ได้ เพราะว่าคนที่ใช่อะยังไม่เข้ามา แต่ถ้าคนที่ใช่เข้ามาให้คุณเห็นนะ คุณจะปล่อยได้โดยอัตโนมัติเลย เพราะคุณจะรู้เลยว่าคนที่ใช่เนี่ย คือสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุด คือคนที่ดีที่สุด มันคืออะไรที่คุณแบบเฝ้ารอมาตลอดนะคะ เหมือนใจคุณจะสัมผัสได้ แต่ตอนนี้คุณอาจจะต้องแบบ จัดการเคลียร์ตรงนี้ด้วยตัวคุณเอง โดยที่แบบคนใหม่ยังไม่เข้ามา คนที่เป็น Destiny ของคุณยังไม่เข้ามานั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูไพ่ Oracle นะคะ Let go of the past นะคะ Self love ให้หันมารักตัวเองนะ เหมือนเขา แล้วคุณก็ต้องปล่อยอดีต ปล่อยเรื่อง คนคนนี้ไปด้วย มันถึงเวลาที่คุณจะต้องปล่อยแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นคือถ้าเราดึงหรืออยู่นะคะ ดึงแต่เรื่องเดิมๆ หรืออยู่แต่เรื่องเดิมๆ คิดแต่เรื่องเดิมๆเนี่ย สิ่งที่มันใช่ สิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเข้ามาไม่ได้นะ แล้วก็ให้รักตัวเองให้มากเลยนะคะ การที่คุณรักตัวเองเนี่ย มันก็จะ เป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยจะก้าวผ่านความรู้สึกนี้ได้ แล้วก็มันจะดึงดูดสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ดีเข้ามาให้กับคุณด้วยนะคะ มันเป็นเส้นทางที่คุณจะต้องเจอนะ ยังไงคุณก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วมันเป็น Destiny ที่ให้คุณมาเจอกับคนที่ไม่ใช่ก่อนที่คุณจะต้องได้เจอกับคนที่ใช่ เพราะคุณต้องเนี่ย self love self worth นะคะ ก็คือต้องรักตัวเอง ต้องเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ มันจะมีอะไรหลายๆอย่างเนี่ย ถ้าคุณลองกลับไปทบทวนให้ดีๆนะ มันจะทำให้คุณแบบ เห็นเลยว่าสิ่งที่คุณควรทำหรือโฟกัสมากที่สุดก็คือการรักตัวเอง การเห็นคุณค่าของตัวเอง การเชื่อว่าเราเลือกได้ การที่เราไม่ไปแบบ เสียใจให้กับคนคนหนึ่ง หรือจะต้องมานั่งรอคนคนหนึ่งที่เขาไม่ได้แบบสนใจเราอะไรเงี้ย คุณจะได้เห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณจะได้แบบ เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้น พอดีขึ้นเนี่ยเราก็จะเดินไปข้างหน้า แล้วทีเนี้ยสิ่งที่มันดี สิ่งที่มันใช่ก็จะเริ่มถูกค่อยๆดึงดูดเข้ามาในชีวิตนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายของคุณเป็น perfect timing นะคะ มันยังมีเวลาอยู่นะ ซึ่งการเห็นไพ่ The Hermit ก็ค่อนข้างตกใจนิดหนึ่งว่ากองที่3เนี่ย นอกจากจะไม่ใช่คน จะไม่ใช่คู่ Destiny ของคุณแล้วเนี่ย คุณอาจจะต้องเรียนรู้กับการอยู่ตัวกับตัวเองระยะยาวเหมือนกันนานเหมือนกันนะ กว่าที่คนที่เป็น คู่ Destiny ที่ใช่ของคุณเนี่ยจะเข้ามานะคะ ใช้เวลานานพอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำนะคะ อย่าอยู่กับตัวเองมากจนเกินไปบางทีเราอาจจะปิดกั้นทุกอย่างอยู่กับตัวเองมันอาจจะทำให้คุณเครียดคิดมากได้ ลองหากิจกรรม ลองหาเพื่อนที่ปรึกษาคุยนะคะ มันจะได้ช่วยนะ คุณต้องเหมือนพยุงตัวเอง ให้ออกมาจากบทเรียนนี้นะคะ บททดสอบนี้ให้ได้ แต่มันเป็นเส้นทางที่คุณจะเจอนะคะ แต่ว่าถ้าผ่านคนนี้ไปแล้วแอนคิดว่าของคุณเนี่ย มันน่าจะหมด เขาเรียกหมดกรรมเนาะ หมดกรรมนะคะ ก็จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ chapter ใหม่นะคะ ทีนี้กรรมเก่าหมด กรรมดี เหมือนกรรมไม่ดีหมด กรรมดีก็จะเข้ามาแทนที่แทนนะคะ เพราะคุณได้ไพ่ทำบุญด้วยมันทำบุญทำความดีมันจะทำให้คุณช่วยแบบ ก้าวผ่านตรงนี้ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเพิ่มพลังให้คุณอะมีความเข้มแข็งที่จะ มีความเข้มแข็งที่จะออกจากตรงนี้ที่จะกล้าตัดคนคนนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ หนักหนักพอสมควรนะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ confirm ให้ขอ confirm ขอบอกอีกทีเนาะว่าคนคนนี้นะคะที่อยู่ที่คุณคิดถึงนึกถึงก็ยังไม่ใช่คู่ Destiny ของคุณนะ คู่ Destiny ของคุณเนี่ยยังไม่เข้ามานะคะ แต่คุณก็ต้องเรียนรู้กับการ ใช้ชีวิตของคุณนะคะ อย่างมีความสุขให้ได้ ค่อยๆหาวิธีค่อยๆจัดการแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะสำหรับใครที่เลือกกองนี้ เป็นการอ่าน General โดยรวมแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v.star999 จะชัวร์กว่าชัดเจนกว่า และเป็นดวงคุณโดยตรง จะแม่นยำกว่าถามได้ทุกเรื่องค่ะ บางเรื่องไม่กล้าเปิดใจคุยกับใครก็มาปรึกษามาดูกับที่ได้ เพราะว่าเข้าใจ จะได้ช่วยแก้ไขหาทางออก แล้วก็ดึงดูดสิ่งดีๆมาให้คุณนะคะ ทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปมีช่องทางเดียวนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ